มนุษย์ต่างวัยทอล์กกับประสานอิงคนันท์
3-4 ปีที่แล้วฮะ
อืม
นุ่นบอกคุณหมอว่าคุณหมอหนูอยากทำหมัน
อืม
คุณหมอบอกว่าชั่วคราวหรือว่าถาวรครับนุ่นบอกถาวร
คือนุ่นตื่นมาวันหนึ่งน้ำตาเป็นคราบเลยอุตส่าห์มันนุ่นท้องได้9
ฮะ
เดือนแล้วกำลังจะไปคลอดลูกเราร้องไห้ว่าฉันไม่อยากมีลูก
เหรอ <laughs> เออ
แล้วญาติไม่ต้องมาดูแลด้วยคือเราต้องอยู่ด้วยกัน2คนได้
เราต้องหาวิถีทางในการแก่แล้วตายแบบ ที่ไม่เป็นภาระใคร
คุยกับนุ่นศิรพันธ์ วัฒนจินดา และท็อปพิพัฒน์ อภิรักษ์ธนากร กับการวางแผนชีวิตในแบบฉบับคู่รักสาย ECO วันนี้ขอบคุณท็อปกับนุ่นนะครับที่มาในมนุษย์ต่างวัยทอล์กนะครับขอบคุณมากๆเลยเนาะ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ
ขอบคุณเลยเหรอครับพี่เรายังไม่ได้
ครับ เรายังนี่เราทักนะครับเรายังไม่ได้ลานะครับ
ทำอะไรกันเลย อ๋อ
<laughs> แล้วขอบคุณ
ยินดีครับ
ไปคำเกริ่นไปคำเกริ่น
ก่อนเพราะว่าใช่เพราะว่า ตอบรับคำเชิญของเรามาคุยกันที่นี่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ตอนนี้อัปเดตชีวิตกันหน่อยดีไหมตอนนี้ทั้งนุ่นและท็อป ทำบริษัทเราได้ยินกันบ่อยๆทำบริษัทที่เชื่อมโยงงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทำงานแล้วก็ทำอะไรกันอีกบ้างตอนนี้
ก็หลักๆเราทำบริษัทชื่อคิดคิดครับ
ครับ
มันเป็นบริษัทที่คล้ายๆกับเป็นเอเจนซี่ เน้นเฉพาะแค่เรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อม
อ่า อืมอืม
แล้วตอนนี้เราทำเป็นเหมือนกับแพลตฟอร์มเพื่อขับเคลื่อนเรื่องความยั่งยืนนะครับ
ครับ
ก็จะเป็น consult ให้กับบริษัท ซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ซะเป็นส่วนใหญ่
อืมอืม อ่า
เราก็เข้าไปดูว่าจะทำอะไรเพื่อให้บริษัทมันมีความยั่งยืนเกิดขึ้น
ฮะ อืมอืม
สามารถเขียน SD report
อ่า
ทำ ESG
อ่า
หรือไม่จะทำเพื่อที่จะได้มาตรฐาน DJSI ที่เป็นดาวโจนส์ของต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วมันจะต้องทำและเกี่ยวเนื่องกับเรื่องสังคม
อ่า
สิ่งแวดล้อม Good Governance ในการบริหารงานในบริษัทเราก็เป็น consult ทำ activity ทำอะไรพวกนี้ให้กับบริษัทต่างๆครับ
อ่า ครับครับ อื มอืม แล้วตรงนี้เราวางพอเราทำงานอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราวางแผนชีวิตวางแผนตัวเองยังไงบ้าง
ก็ผมจะ วางแผนอย่างเช่นเรื่องส่วนตัวอย่างเงี้ยคือเราสองคนคิดว่าจะไม่มีลูก
อ่า
แล้วต่อไปก็จะไม่มีลูกแน่ๆ
อืม อันนี้เราจะได้ยินผ่านสื่อบ่อยๆอยู่แล้วนะจะพูดประเด็นเนี้ยแต่เราก็ยังยืนยันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมบางเพราะบางคนเขาจะเปลี่ยนนะ
ค่ะ ก็ตอนแรกพี่ท็อปเขาก็จะมีช่วง มีพื้นที่ให้นุ่นเผื่อนุ่นเปลี่ยนใจเหมือนกันนะคะ
ครับ
เพราะคนแรกที่พูดเรื่องที่จะไม่มีลูกเลยก็คือนุ่น
อืม
คือพูดตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ย
ตั้งแต่เด็กเลยเหรออ่า
ตั้งแต่เด็ก ม.ต้นบอกแม่แล้วว่า
อืม
จะไปทำหมัน
<laughs> เออ
พี่นึกออกแบบตอนที่แบบเด็กม.ต้นอ่ะเดินไปบอกแม่ว่าแม่จะไปทำหมันแม่บอกอะไร
เออ
ตอนไปตรวจร่างกายประมาณ 3-4 ปีที่แล้วฮะ
อืม
พอตรวจร่างกายสองคนกันเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณหมอก็เข้ามาแล้วก็กำลังอธิบายว่าสุขภาพเป็นไงบ้างนุ่นบอกคุณหมอว่าคุณหมอหนูอยากทำหมัน
ครับ อืม
คุณหมอบอกว่าชั่วคราวหรือว่าถาวรครับนุ่นบอกถาวร
แล้วความตลกคือเคยฝันร้ายด้วยค่ะพี่
อืม
ฝันร้ายของนุ่นน่ะคนอื่นอาจจะฝันร้ายแบบเห็นผีหรือฝันร้ายเรื่องธุรกิจนุ่นน่ะฝันร้ายว่านุ่นท้อง
ครับ
มีวันหนึ่งนุ่นแบบตื่นมาแล้วนุ่นร้องไห้
จริงๆอันนี้มันจะเป็นฝันดีของคนอื่นเขานะเออ
คือนุ่นตื่นมาวันหนึ่งน้ำตาเป็นคราบเลย พี่ท็อปเขาถามนุ่นเป็นไรนุ่นฝันว่านุ่นท้องได้9
ฮะ ฮะ
เดือนแล้วกำลังจะไปคลอดลูกเราร้องไห้แบบฉันไม่อยากมีลูกแต่จริงๆแล้วความที่ไม่อยากมีต้องอธิบายก่อนว่านุ่นเชื่อว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เหรอ <laughs> เออ อืม
นุ่นแค่รู้สึกว่า นุ่นเวลานุ่นเป็นห่วงใครอะค่ะ
ครับ
มันทุกข์
อืมอืมอืม
ตอนเด็กเราจะมักจะจินตนาการว่าพ่อกับแม่เวลาเขาไปลงพื้นที่ออกต่างจังหวัดไปเงี้ยแล้วถ้าเขาไม่กลับมา
ครับ จะเป็นยังไงอา
เราจะแบบ เด็กๆเป็นพวกจินตนาการสูงส่งเหมาะกับทำอาชีพนักแสดงค่ะแบบถ้าพ่อกับแม่ไม่กลับมาแบบเราจะร้องไห้อยู่คนเดียว
อืมอืม อา อืมอืม
เราเลยรู้สึกว่าก้อนแห่งความทุกข์เวลารักใครมากๆแล้วกลัวเขาจากไปเนี่ยมันเป็นทุกข์ก็เลยแบบฝันร้ายบ่อยๆ
อืมอืม อืม <chuckles>
แต่กับคนอื่นนะ <laughs> ต้องบอกว่า
ใช่ใช่แต่ละคนคิดไม่เหมือน
ใช่ๆ
ไม่
กันได้
ต้องอันนี้ต้องเรื่องแบบนี้
เหมือนกันใช่
นะ
เรื่องเฉพาะตัวแล้วอา
ใช่ค่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวคนที่แบบเขาฝันเรื่องท้องหรือว่าเขามีลูกอ่ะเขาจะรู้สึกว่าฉันแบบ
อา ใช่
ผิดอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เพราะว่าต่างคนต่างคิดไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ แล้วท็อปล่ะคิดเหมือนนุ่นไหม หรือว่าการมาอยู่การมาคบกันเลยทำให้
อืม
เลยต้องคิดเหมือนกันไปโดยปริยาย
เบี่ยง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 เหมือนฉันเหรอ
เออ
คือผมเองเริ่มต้นจากยังไงก็ได้ครับ
ครับ
ผมไม่ได้คิดว่าผมอยากจะมีลูกนะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดนุ่นอยากที่จะมีสมมุติภรรยาผมอยากมีอย่างเงี้ยก็ได้
ก็ได้ อา อา
ฮะแต่พอเวลาที่มาคบกับนุ่นแล้วแล้วนุ่นบอกอย่างเงี้ยชัดเจนตั้งแต่แรกคนแรกที่ผมถามเนี่ยไม่ใช่ตัวเองนะ
ครับ อืม
ถามพ่อแม่ผม
อื
<laughs> ว่าป๊าป๊าหม่าม้าผมโอเคหรือเปล่า
ม เขาโอเคอาใช่
ผมครอบครัวคนจีนครับถ้าเกิดเราไม่ได้มีลูกอ่ะพ่อแม่ผมโอเคไหม
ครับ อืมๆ
แกบอกว่าโอเคเพราะว่ามีหลานอยู่แล้ว3คน
อืม อ๋อใช่
นะฮะถ้าเกิดผมคนหนึ่งที่ไม่ได้มีแกบอกไม่เป็นไรดังนั้นผมสบายใจไปเปาะหนึ่ง
อืมๆ ครับ
ก็มาถามตัวเองแล้วว่าเอ้ยแล้วเราล่ะรู้สึกยังไงถ้าเรายังไงก็ได้ก็ต้องแล้วแต่นุ่น
อืม อา เออ อาครับ
ถ้านุ่นบอกไม่มีผมก็สบายสบาย
อืม
จริงๆนุ่นเป็นคนรักเด็กมากค่ะชอบเล่นกับเด็กก็จะมีช่วงที่แบบเอ๊ะหรือว่าจะมีดีวะ
ครับ อา อืม
แต่ก็ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่ากลัวกลัวอะไรอะ
อืม อืม
สับสนเหรอ
สับสนสับสน
ใช่เพราะว่ามีคนแต่งงานไปแล้วบางคนพอเห็นจริงๆไม่อยากจะมีลูกพอเห็นลูกเพื่อนอย่างเงี้ยจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มอยากมีแล้ว
ค่ะ จริงๆอยากก็รักเด็กมาตลอดแต่แค่
เออ อืมๆ
เส้นก้ำกึ่งแต่ว่าคุยกันว่าเอ้ยพี่ท็อปเราจะ40อย่างนุ่นจะ40แล้วเนี่ยมันเหมือนเริ่มภาพชัดขึ้นเรื่อยๆว่าคงอยู่กันสองคนแบบเนี้ยค่ะไปเรื่อยๆ
ครับ อืม อืม อืม
ชัดเจนละ
ครับ แล้วกรณีเวลาเราไม่มีลูกเนี่ยหลายๆคนเวลาเขาพูดถึงการมีลูกส่วนหนึ่งแน่นอนเขาจะพูดถึงว่าพออายุมากขึ้นเขาต้องการทั้งมีเพื่อนเนาะบางคนโอเคเดี๋ยวนี้อาจจะไม่มีคนคิดละมีเพื่อนมีลูกเพื่อให้มาเลี้ยงเรา
อืม
แล้วทั้งสองคนเวลาคิดถึงเรื่องนี้คิดยังไงเวลาตัดสินใจว่าไม่มีลูกเนี่ย
ตัดเรื่องให้ลูกมาเลี้ยงออกก่อนเลยครับอันดับแรก
อืม
เพราะผมรู้สึกว่าการที่จะมีลูกแล้วไปฝากความหวังไว้ที่เขาอะ
ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูแลเขา20-30 ปีเพื่อหวังจะให้เขามาเลี้ยงเราแล้วสุดท้ายเขาไม่ได้อยู่กับเรา
อืมอืม อืม
เราจะรู้สึกแบบเสียใจอะแล้วผมว่ามันจะหัวใจสลายอะผมเลย
อืม อืม
ไม่คิดแบบนั้น
ครับ
อันแรกแล้วก็การที่จะมีลูกเป็นเพื่อนเหรอ
ครับ เออ เออ
พี่นุ่นคิดไหมมีลูกเป็นเพื่อน
ทุกวันนี้นุ่นก็เป็นเพื่อนแม่อยู่นะ
เออ
อืม
แต่ว่า ไม่ได้คิดในมุมว่า จำเป็นต้องมีเพื่อน
อืม
ไม่ได้คิดว่าจำเป็นต้องมีใครมาดูหมายถึงว่าเราต้องมีออกมาจากตัวเราเพื่อมาดูแลเราหรือเพื่อมาเป็นเพื่อนเรา
เออ ครับครับ
ไม่ได้อยากให้ใครเกิดมาเพื่อมาแบกรับความรับผิดชอบนี้
อืมอืม
เราต้องดูแลตัวเองได้
อืมอืม
อันนี้เป็นความรู้สึกของตัวเองมากกว่าว่าถ้าแก่มา
อืม
เราต้องหาวิถีทางในการแก่แล้วตายแบบ ที่ไม่เป็นภาระใคร
อา
หรือว่าแก่มาแล้วแบบฉันต้องมีความสุขโดยที่ไม่เป็นภาระใคร
อาๆ อืม
สมมติว่า จะต้องมีลูกหนึ่งคนแล้วดูแลเขาเนี่ยเพื่อแบบอยู่ไปจนตายเขาต้องมาเลี้ยงดูเราหาเงินให้เราในตอนที่เราหาเงินไม่ได้แล้วผมว่ามัน
อืม อืมอืม
ไม่ค่อยแฟร์กับเด็กเท่าไหร่
ครับครับเอาแล้วคู่รักอื่นๆเขาจะบอกว่าการมีลูกก็เหมือนแบบภาษาโบราณหน่อยก็โซ่ทองคล้องใจอะไรอย่างงี้นะช่วยทำให้ความสัมพันธ์เรามันแบบว่านั่นได้
อืม ค่ะ
ตรงนี้มีความจำเป็นขนาดไหนมีหรือไม่มีความจำเป็นไหม
เธอจำเป็นไหม
จำเป็นไหม
เธอจำเป็นไหม
<chuckles> เธอตอบดีๆนะเธอตอบดีๆ
ผมว่าลูกมันไม่ได้เป็น
<chuckles> มันไม่ได้ฟังก์ชันนั้นใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับแล้วผมเห็นหลายคนที่มีลูกก็เลิกกันได้
อืม อืมอืม
สุดท้ายแล้ววันนี้สังคมไม่ได้บอกว่าคนสองคนจะเติบโตและเลี้ยงลูกได้ดีต้องอยู่ด้วยกันเสมอไป
ครับ
อืมใช่
ดังนั้นมันไม่ใช่ความเชื่อที่ผมคิดว่าถูกต้อง
อืมอืม
ในการมีลูกเพื่อมาดึงคนสองคน
ครับ
แล้วทำไมคนสองคนไม่อยู่ด้วยกันให้ได้แล้วทำให้ลูก happy อย่างเงี้ย
อาทำไมเราต้องหาอีกคนหนึ่งเพื่อมาเชื่อมเราใช่ไหม
เอ้ยว่าคิดอย่างนี้ดีกว่า อืม ฮะ
อืม
คือเรารู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่ของเรา ถ้าเกิดจะเป็นหน้าที่ของการรักษาครอบครัวมันคือการต้องจูนกัน
ครับ เออๆใช่
มีปัญหาก็ต้องจูนต้องเคลียร์กันเพื่อให้อยู่ได้ ถ้าอยู่กันไม่ได้ก็แค่แยก
อืม
ต่างคนต่างก็ควรมีชีวิตที่ดีและถ้าเราแก่เราก็ควรแก่แบบที่ดีไม่เป็นภาระใคร
เออ
แล้วก็นุ่นก็ไม่เคยคิดว่านุ่นต้องแก่มาแล้วพี่ท็อปต้องดูนุ่น
อืม
หรือถ้าพี่ท็อปแก่มาแล้วมันเป็นแบบภาระนุ่น
อืม อืมอืม
แต่เรายินดีที่จะดูแลด้วยความรักมากกว่าจะรู้สึกว่า
มันคือหน้าที่ที่เราต้องทำใช่ไหม
โอ้ผัวแก่ชราเราต้องดูแลโอ้
เออ <chuckles> เออ
นอนแบบ
เนาะไม่แต่ถ้าเกิดเราอยากทำเพราะเรารักเขา
อยู่บนเตียง
อันนี้เป็นเรื่องที่เราอยากทำแต่ไม่ใช่ว่า
อืมอืม
ผัวเมียกันแล้วเป็นสามีภรรยากันแล้วมันเป็นหน้าที่ไม่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นหน้าที่นะเราต้องดูแลตัวเอง
มันต้องเป็นหน้าที่ที่ต้องทำอืม แต่ถ้าทำมันต้องทำมันก็เป็นทำการทำด้วยความรักอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเมื่อทั้งคู่ตัดสินใจบอกว่าไม่มีลูกนั่นหมายถึงว่าบางทีเราก็ต้องมีแผนเนาะเดี๋ยวนี้ใครๆก็จะพูดถึงแผนชีวิตทั้งคู่วางแผนไว้ยังไง
ผมวางละเอียดครับเรื่องนี้
เล่าให้ฟังเลยอันนี้น่าจะเป็นประโยชน์มาก
เรื่องแรกคือเรื่องเงินก่อน คือเราเป็นคนที่ เรียกว่าเป็น eco แบบมีกิเลสนะครับพี่
อืมอืมอืม
คือเราก็อยาก ยังอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากกินอยากใช้เหมือนคนปกติ
ครับ ก็ยังต้องสเปนบ้าง
ใช่ครับดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราไม่มีลูกอ่ะสิ่งแรกที่ต้องไม่ให้เป็นภาระกับใครและภาระกับสังคมก็คือเราต้องเก็บเงิน คือเราเก็บเงินไว้ก่อนหน้านี้แล้วแต่ไม่ได้มีการวางแผนที่ชัดเจน
ครับ ครับ
เราเลยให้ที่ปรึกษาครับ
อ่า
มาปรึกษาเรื่องการเงินและที่ปรึกษาก็มาแล้วก็แยกคู่
อืม
ไม่
อ๋อเวลาคิดเขาไม่ได้คิดคู่กัน
ให้อยู่รวมกัน ไม่
อ่
ไม่ค่ะ
พี่
า
นี่ทุกวันนี้ยังไม่รู้แล้วมีทรัพย์สมบัติอะไรบ้างค่ะพี่
ฮะ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมาก
<laughs>
เขาเริ่มจากการให้เราแยกก่อนแล้วก็บอกว่าทรัพย์สินที่จะก่อนแต่งงานเนี่ยมีอะไรบ้าง
ครับ
หลังแต่งงานมีอะไรบ้างเพราะพอแต่งงานกันแล้วเนี่ยมันต้องหารครึ่ง
ทรัพย์สินมันจะใช่
ครับแล้วก็บอกว่าเราจะ ตายกันอายุเท่าไหร่แต่เขาใช้คำที่ดีกว่านี้นะฮะ
อืม อืมอืมอืม
วางแผนจะมีอายุถึงเท่าไหร่
ใช่
เนี่ยแหละ
<laughs>
พอ ในระหว่างที่เราทำงานจะทำงานจนถึงอายุเท่าไหร่ถึงอยากจะเกษียณ
ครับ อ่า
แล้วหลังจากนี้เขาก็เอาทั้งหมดนะครับมาดูว่าเรามีทรัพย์สินมีเงินฝากมีนู่น
อ่าอ่า
มีหุ้นเท่าไหร่มีกองทุนเท่าไหร่ยังไง
อ่า ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า ในภาวะที่มันมีเงินเฟ้อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในภาวะของการลงทุนเนี่ยเราควรจะต้องเก็บเงินเท่าไหร่เพราะว่าหลังจากเกษียณ
อืม อืม
เราอยากได้มีเงินใช้เดือนละเท่าไหร่
อ่า
ไปเที่ยวในประเทศต่างประเทศปีละกี่ครั้ง
อืมอืมอืม
ไปแต่ละที่เนี่ยไปยังไงไปไกลไหม
อ่า
เขาก็จะคำนวณมาให้
อุ๊ยเขาชวนคิดละเอียดมากเลยเนาะ
ชวนคิดและที่สำคัญคือเรื่องการเจ็บป่วย
อืมอืม ครับ
เพราะตอนแก่ตัวไปต้องเจ็บป่วย
อืมอืม
มีโรคธรรมดากับโรคร้ายแรงที่ต้องผ่าตัด
ครับ
ICU อย่างเงี้ยฮะเขาจะคำนวณให้แล้วก็วางแผนในเรื่องของการต้องซื้อประกันชีวิต
อ่า ครับ อืมอืมอืม
การเก็บออม
ครับ
ฮะการซื้อกองทุน
อืมอืม
ถ้าเกิดเรามีหุ้นเราลงทุนหุ้นอยู่แล้วเนี่ยจะมีการงอกเงยยังไงบ้าง
ฮะ ฮะฮะอ่า
ถ้าเรามีที่ดิน
ฮะ
เราจะต้องเก็บไว้ยังไงหรือว่าถ้าเกิดเราจะขายอันนี้อาจจะต้องกันออกไปคือเขา
อืมฮะฮะ
อธิบายละเอียดครับ
คือแสดงว่าในเบื้องต้นเขาไม่ได้เอาเราสองคนมาคิดร่วมกันเขาให้เราคิดแยกต่างคนต่างคิดแยกเพื่อดูว่าแต่ละคนนี้พูดง่ายๆมีทรัพย์สินมีเงินอยู่กับตัวเองเท่าไหร่เพื่อเป็นการวางแผนของแบบแยกกัน
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วของท็อปมนุษย์ตอนตอบเขาว่าอยากจะมีอายุถึงเท่าไหร่ตอบเขาว่าเท่าไหร่ของเขาตอบว่าเท่าไหร่ครับ
ใช่ ผมว่าคิดว่าผมด้วยนวัตกรรมตอนนี้และด้วยสุขภาพผมน่าจะอายุถึง90
อืม 90อืม90แล้วตั้งใจจะทำงานถึงเมื่อไหร่
ผมมาตั้งใจทำงานถึงประมาณ65หรือ 70โดยประมาณครับ
65 โอ้เหรอโอ้โห Active
อืมใช่
นุ่นกรอกไว้ว่ายังไง
ค่ะ บอกไปเลยว่าอยากตายก่อนพี่ท็อป
<chuckles> เหรอ
เพราะถ้าพี่ท็อปตายก่อนพี่ so hurt มากนุ่นเลยบอกขอสัก 80 กว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะหยุดทำงานหมายถึงว่าทำงานแต่จะไม่
เออไม่รู้อยู่กับใครเนาะ <chuckles> อาๆๆ
หาตังค์
อืม
หยุดหาตังค์ประมาณ55
โอ้เหรอ
ดังนั้นช่วงที่นุ่นต้องเก็บตังค์อ่ะ
ครับ
ก่อนถึง55ก็จะเยอะกว่าพี่ท็อป
อื
เพราะว่าช่วงเวลาทำงานเราน้อยกว่า
มๆ อืมนี่เขาเอานี่เราทำถึง75เขาทำ55เองนะ
อ่าผมก็รู้อนาคตผมแล้ว
ใช่
ใช่
<laughs> อีก 20ปีเราต้องดูแลเขา
<laughs>
ใช่ก็ต้องทำว่าดูแล
นะ อาครับ
ไม่ก็ฉันก็หารายได้ของตัวเอง
อ๋อมีเงินเก็บอ๋อ ซึ่งตอนนี้เงินเก็บเขาน่าจะมากอยู่พอสมควรนะ
อืมๆ <laughs> แล้วนี่หมายความว่าพอเรา วางแผนแบบนี้แล้วเนี่ยเขาชวนเราวางแผนแบบนี้แล้วเราก็เอาแผนการนี้มาจัดการกับชีวิตของเราใช่ไหม
ใช่ครับ
มันก็ดีนะคะคือเมื่อก่อนน่ะ
อืม
ความที่เราไม่เคยมองไกลขนาดนี้เรามองแค่ปีต่อปีอะอย่างน้อยนุ่นมองแค่ว่านุ่นมีธุรกิจนุ่นจะต้องการเงินส่วนหนึ่งเพื่อแบบ
ครับ อืม
cash flow ในบริษัท
ครับ
อย่างโควิดอย่างเงี้ยเมื่อก่อนนุ่นการเงินสดแค่ประมาณแบบ6เดือนจริงๆ6เดือนนี่หรูแล้วเนาะแต่พอโควิดจริงมันปีหนึ่งอาจจะแบบ 2ปีเราก็ตอนแรกเราก็แค่การเงินเพื่อธุรกิจแต่พอเรามี
อาๆใช่ๆ อืมๆ
consult มา
ครับ
เฮ้ยมันไม่ได้มันต้องกันเผื่อชีวิตเราอีกอะไรเงี้ยเราเลยใช้เงินแบบ
อื มๆ
มีสติแล้วก็รอบคอบมากขึ้นจากที่ไม่ค่อยรู้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมๆ อืมๆอันนี้ทั้งท็อปกับนุ่นก่อนหน้าที่จะมาคุยกับ consult จริงๆเรื่องแบบนี้เราเคยคิดไว้ว่ายังไงหรือว่าคิดไว้บางส่วนหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบแทบจะไม่ได้คิดถึงมันเลย
ผมคิดฮะ
นะเหรอครับ
ผมเกิดมาในครอบครัวคนจีนนะครับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็แบบป๊าป๊าหม่าม้าก็จะแบบมีการวางแผน
อาใช่ๆครอบครัวคนจีนต้อง อืมๆ
เรื่องเงินผมเองก็วางแผนตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เราก็แยกกระจายความเสี่ยง
อืม
ตั้งแต่เริ่มทำงานแรกๆอยู่แล้ว
ครับ
เราก็แยกเป็นแบบมา3-4ก้อนว่ากันไปมีเงินไปลงทุนซื้อที่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำแบบนี้มาแต่ว่าเราไม่ได้วางแผนถึงอนาคตขนาดนั้นนะ
อาๆ ครับ อืมๆ
ผมก็วางแผนแบบฝันให้ใกล้แล้วไปให้ถึงก่อน
อืมๆๆ ครับครับ
<laughs> ก็ อีก5 ปียังไง10 ปียังไง
อืม
ถ้าซื้อตอนนี้ในราคาถูกก็อนาคตอาจจะดีเดี๋ยวเราค่อยขายทิ้ง
อาๆ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยพอรู้แล้วว่า
อืม
เออ ตาย90เลิกทำงาน65
อืมๆ
70
ครับ
อ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยหาประมาณไหนถึงจะโอเคผมก็จะพยายามคิดว่าหาประมาณเนี้ยต่อปีอะจะได้ไม่เครียดมากด้วยอ่ะ
อืม อืมๆ ครับ อืมๆ
ไม่งั้นถ้าไม่รู้เลยยิ่งหาเยอะมันไม่รู้เมื่อไหร่จะพออย่างเงี้ย
อาใช่
อืม
บางทีอะพอเรารู้ว่าเราควรจะต้องเก็บเงินประมาณเท่าไหร่
อืมๆๆ
มันทำให้อย่างเช่น ความที่เราจะต้องเหนื่อยกับงานอะเราจะเคยมีวันหนึ่งเหนื่อยมากแล้วก็ถามพี่ท็อปว่า
ครับ ทำไปทำไมวะอะไรอย่างงี้เหรอเออ
เราต้องเหนื่อยขนาดเราต้องเหนื่อยหรือทุ่มแบบ หาลูกค้าขนาดไหนหรือต้องทำโปรเจกต์ขนาดไหนอะ
อาๆ
พี่ท็อปก็บอกว่าก็นี่ไง ทำกลับมาดูแผนชีวิตเราเหมือนเขาเตือนสติว่าเรามีแผนชีวิตนี่
อา อา
จริงๆอ่ะแค่อยู่ในกรอบแผนชีวิต
ๆครับ
เราก็ไม่ต้องแบบ เหนื่อยหรือว่าแบบเหมือนแบบไม่เห็นภาพ
อืมๆ
เพดานที่เราต้องทำไม่งั้นมันจะแบบ
ครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันบั่นทอนเวลาทำงานหนักไป
อาใช่เพราะว่าบางคนเขาทำงานหนักๆเขายังอาจจะบอกว่าทำเพื่อลูกใช่ไหมเออแต่กรณีพอบอกไม่มีลูกแล้วบางทีมันไม่มีหลักในการคิดว่าอ้าวแล้วมันจะต้องทำขนาดไหน อืมแล้วทั้งคู่ถ้าลงรายละเอียดทั้งคู่วางแผนไว้ว่ายังไง หมายถึงว่าต้องโอ้โฮเราต้องเก็บไว้สักเท่าไรต้องเตรียมไว้สักเท่าไรเตรียม ดูตอนเราป่วยไว้ยังไงเตรียมบ้านที่เราอยู่ไว้ยังไงเออเตรียมยังไง
พี่เชื่อไหมนุ่นเมาก่อน
อา
ตอนแรกที่น้องที่เป็น consult มาเขาก่อนให้เราทำแบบฟอร์มเนี่ยเขาบอกมันมีบางคนนะคะพี่นุ่น
ครับ อืม
เขาต้องเก็บเงินน่ะก่อนที่เขาจะเลิกทำงานเกษียณของเขาอะ50 ล้าน
โอ๊ยตาย <chuckles> แล้ว
นุ่นก็แบบ บ้า
อา
ใครมันจะแบบ คือหลังจากนั้นต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ยโหแบบโวยวายโวยวายพอทำแบบสอบถามตัวเอง
เออ เออๆ อืมๆ ครับ
75 ล้าน
แล้วเหรออืม เออ
ไม่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันมีเรื่องเกี่ยวกับค่าหมอ
อาๆครับๆอืมๆๆ
ในอนาคตซึ่งถ้าเราซื้อประกันมันก็จะ support บางส่วนไปได้ หรือว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับค่าการท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์เราอะไรเงี้ยมันก็
ครับๆเออเราแบ่งกันยังไงเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนฟังว่าเฮ้ยเขาอาจจะพอฟังเสร็จเฮ้ยเราต้องหันกลับมาเตรียมตัวเรื่องพวกนี้นะมันแบ่งสัดส่วนกันยังไงบ้าง
อืม ผมว่าเรื่องสำคัญเลยนะคือเรื่องสุขภาพ
ครับ
คือถ้าเกิดใครที่เป็นพนักงานอยู่แล้วแล้วมีแบบประกันสังคมหรือมีอะไรอย่างเงี้ยก็อยากที่จะให้จ่ายไปเพราะมันมีผลจริงๆในอนาคตหรือถ้าเกิดใครที่ทำเป็นข้าราชการก็จะดีหน่อยเพราะว่าก็จะมีเรื่องการดูแลรักษาพยาบาล
อืมๆๆใช่ ครับ
แต่ถ้าเกิดคนที่ทำงานบริษัทหรือเป็นอย่างเราสองคนอย่างเงี้ยนะก็ต้องวางแผนแล้วดูว่าอนาคตสมมุตินะครับว่าเป็นโรคร้ายขึ้นมาหนึ่งโรค
อืมๆ ครับ
นะโรคนั้นเนี่ยจะมีการรักษาที่ราคาเท่าไหร่ และอยากจะอยู่โรงพยาบาลแบบไหน
อืม อาๆ
รัฐบาลก็จะราคาถูกหน่อย ถ้าเอกชนก็ต้องดูห้องรวมห้องเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อาๆ อืม อืม อืมๆ
เขาก็จะถามเราว่าเราอยากที่จะอยู่แบบไหน ดังนั้นเนี่ย
อืมๆ
ตัวค่ารักษาพยาบาลต่างๆเนี่ยครับ
เราจะได้กะถูกว่ามันเท่าไรอา
ใช่ ก็ดู worst case ไปเลยอาจจะมีโรคร้ายขึ้นมา
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยหรือต้องเข้า ICU อย่างเงี้ยครับ
แต่แน่นอนการวางแผนพวกนี้มันจะไปวางแผนแบบเอาแต่ใจก็ไม่ได้ถูกไหมเช่นแน่นอนทุกคนอยากจะได้รับการรักษาพยาบาลที่ดีอยู่แล้วก็อยากจะอยู่ห้องแบบห้องส่วนตัวห้องเดี่ยวแต่ว่าในมุมหนึ่งมันก็ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงของชีวิตเราด้วยใช่ไหม
คุณก็ต้องทำงานหนักไงครับตอนนี้ สมมติว่าวันนี้ยังไม่มีอะไรมาก
อา ครับ
แต่ถ้าต่อไปคุณอยากได้รับการรักษาพยาบาลสมมตินะที่ดี
อืมๆ
คุณอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ2ครั้งแบบ business class
อา
แล้วคุณอยากจะไปพักโรงแรมที่ดี
ๆอา
4-5 ดาว
ครับ
แปลว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าคุณอยากได้ทุกอย่างแล้วคุณใช้ชีวิตชิล
คุณจะชิลๆได้อาครับ
เป็นคนแบบslow life
อืมๆ
ในวันนี้
อืม
เงินเดือนออกมา ซัดแบบบุฟเฟ่จนหมดแล้วค่อยกลับมาเพื่อกินแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกเดือนคือถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตแบบนี้อนาคตมันอาจจะเป็นแบบนั้นลำบาก
เออ เออ อา อา
แต่ว่าวันนี้คุณก็ต้องเก็บหอมรอมริบทำงานประจำบ้างทำงานเสริม
ครับ อืม
ทำงานที่ดี
อาๆ
แล้วมีรายได้ที่อนาคตมันสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นได้
ครับ อา
คือพี่ท็อปบอกว่าสัก50กว่าเราเริ่มหาบ้านที่แบบเป็นสังคมที่เขาแบบมีแพทย์มีการดูแล
อืม อื
ที่ดีจบอยู่
มๆๆ
นุ่นเชื่อเรื่องเทคโนโลยีว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะต้องดีกว่านี้แน่นอนล้มปุ๊บ
อาๆ
มีเซ็นเซอร์ที่พื้น
<chuckles> เออๆคุณนุ่นล้มว2มาด่วนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ
คุณคนนี้คุณนุ่นบ้านเอล้มแล้วมีเซ็นเซอร์เด้งไปมีรถมา
อืมๆ
เราเชื่อว่าเดี๋ยวอนาคตมันจะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับอืมๆ
วางแผนเลยพี่แล้วญาติไม่ต้องมาดูแลด้วย
อืม อื
คือเราต้องอยู่ด้วยกันสองคนได้
มๆ อา
แต่ว่าอาจจะต้องมี สถานที่ที่มันเอื้อกับเรา ฮะ
อืมๆ
และผมก็เรียนออกแบบมาผมรู้ว่าคือ เรามันสามารถที่จะทำให้บ้านที่อยู่อาศัยหรือ community ที่เราอยู่อ่ะ
ครับ
มันสอดคล้องกับสภาพของคนที่อยู่ในนั้นได้
อืมๆ
ดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดหมู่บ้านนี้
ครับ
สร้างมาสำหรับผู้สูงอายุเขาจะต้องทำfacility
อืม
ต่างๆอ่ะให้มันเอื้อ
ใช่ๆอา
ผมว่าอาจจะสะดวกกว่าด้วยซ้ำในอนาคตเพราะอย่างตอนนี้ เวลาไปโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลอาจจะต้องเดินทาง
ใช่
อันนี้อาจจะอยู่ในโครงการเลย
อา
มีคุณพยาบาลมีคุณหมอคอย
ๆครับ
standby เป็นอะไรก็กดปุ่มหรือว่าพื้นสามารถที่จะส่ง
อืมๆ ครับ
5G
ว่าพอล้มปุ๊บมีสัญญาณมาเลยเนาะ
ใช่ครับผมว่ามันก็อาจจะทำให้เรื่องพวกนี้ไม่ได้ลำบากเท่าไหร่
เออ ครับ
แต่สำคัญคือต้องวางแผนเรื่องการเงิน
ๆในยุคแบบนี้ที่คนมักจะมีภาพจำว่าใครต้องไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วดูเหงาโดดเดี่ยวสำหรับเรานี่มันเป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องอะไรแบบนี้นะมันเป็นเรื่องของแบบยุคหน้านี่มันพวกเรื่องแบบนี้มันจะเปลี่ยนไปหมดแล้วอะเนาะใช่ไหม
ผมว่าคนละภาพ
อืม
ภาพอาจจะคนละภาพคืออย่างถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น
ครับ
คนรุ่นพ่อรุ่นแม่อย่างเงี้ยครับ
อืมๆ
อาจจะเป็นภาพที่แบบเป็นบ้านพักคนชราแล้วจะต้องมีคนมาคอยแบบมาบริจาค มาดูแลแล้วอยู่กันเหงาๆแต่อันเนี้ยมันจะต้องมาในแบบอีกรูปแบบหนึ่งดังนั้นภาพของผมกับนุ่นนะก็จะเป็น
อืมๆ อืมๆ
อีกแบบหนึ่ง
อืมๆ
ไฮเทคดูดีทันสมัยขึ้นรถไม่ต้องก้าว
ครับ
สไลด์ไปเลยอะไรเงี้ย
อา
ใส่สเก็ตเหรอสไลด์ไปเลยอะ
อืม <chuckles> เออ
ไม่พื้นแบบพื้นสไลด์เลย
<chuckles> เออ
มี slope แบบองศาที่ดี
แต่มันน่าสนใจนะตรงที่ว่าสมมติว่าพี่ทำเพจมนุษย์ต่างวัยเนี่ยเราคุยเรื่องสังคมสูงอายุเนี่ยแต่เวลาเราคุยเรื่องสังคมสูงอายุบางคนบอกพอไปคุยกับคนอายุ20กว่า30กว่านี่เขาจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขา เออแต่สำหรับพอได้นั่งคุยกับท็อปกับนุ่นเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนที่คิดถึงเรื่องของข้างหน้าถึงการเตรียมความพร้อมไว้มากเลยเนาะ
ผมกับนุ่นทำเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อม
อืม
ดังนั้นเรื่องนี้มันยังเป็นเรื่องที่ไม่ได้เป็นปัญหา แบบสุดๆนะตอนนี้ไม่ได้เหมือนโควิด
ใช่ใช่ใช่
แต่มันเป็นเรื่องในอนาคตที่จะต้องเจอ
ใช่ใช่
ดังนั้นข้อมูลที่มันฟีดมาที่เราสองคนเรารู้
อืมอืม
ว่าอนาคตเนี่ย
มันจะเป็นยังไงได้
โลกใบนี้เตรียมอะไรไว้
อืม
เราต้องเผชิญกับอะไรเทคโนโลยีมีการทำมาเพื่อเซิร์ฟเรื่องอะไร
อืม ครับครับ อืมอืม
ดังนั้นน่ะผมเลยคิดว่า สิ่งที่เราสองคนพูดณวันนี้ครับมันคือข้อมูลที่เราหามาแล้วคุยมากับนักวิชาการพอสมควร
อืมอืม
ก็เลยพอที่จะรู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงดังนั้น
ครับ
ผมก็เลยคิดว่านะถ้าเกิดน้องๆสนใจ
ครับ
อายุ20ผมว่าเรื่องพวกนี้สนุก
อืมอืม
หาอ่านได้ก่อนเลย
ใช่ใช่เตรียมความพร้อมได้ก่อนอืมแล้วจริงๆนุ่นว่าไงนะ
ฮะ ฮะ
นู่นน่ะ เรามีอีกมุมมองหนึ่งสำหรับการทำโปรเจกต์ด้วยค่ะคือว่าพอเราเตรียมความพร้อมของตัวเราเองสำหรับการเป็นผู้สูงวัย
อืม ครับ
แต่เราก็รู้สึกว่าเราอ่ะเป็นเหมือนกลุ่มคนที่มีความพร้อมหมายถึงว่า
อืม
เรายังมีศักยภาพในการทำงานเก็บเงินเพื่อดูแลตัวเองพอเราเตรียมของเราเสร็จอะค่ะมันก็จะมีโปรเจกต์ที่บริษัทเราอยากทำที่เกี่ยวกับ
อืม อืม อืมอืม
ผู้สูงอายุคือคุณอาจจะยังไม่ต้องคิดว่าคุณอาจจะรู้สึกว่ามันไกลตัวคุณนะ
อืมอืม ครับครับ
แต่ถ้าเกิดคุณคิดในอีกมุมนึงว่าคุณเอาศักยภาพความเป็น younger ความเป็นคนรุ่นใหม่ศักยภาพคุณแล้วไปทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาหรือช่วยเนี้ย
อืมอืมอืม อืม
นุ่นอยากให้มันเกิดขึ้นอะ
ครับ
ที่เราพูดกัน enjoy เพราะว่า
เราเตรียม
เราเตรียมเพราะเราพร้อมและเราทำได้
อืมใช่ครับ ครับอืม
แต่คนบางคนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วถ้าพูดถึง เรื่องจิตใจตอนนั้นจะเป็นพออายุมากขึ้นจะเป็นลุงท็อปกับป้านุ่นยังไง <laughs> แบบไหน
โอ้เราก็อยากเป็นแบบเฟี้ยวๆนะพี่
อืมอืม
ผมก็คิดว่าผมก็อยากจะเป็น ลุงท็อป ที่สามารถคุย
กับเด็กได้ปะ
กับเด็กๆได้อะเหมือนอย่างตอนนี้ผมชอบคุยกับหลานผม
อ่า อ่า
ทั้งสองวัยวัยหนึ่งคือ 10 ขวบ
ครับอายุ10 ขวบ
เด็กผู้ชายลูกครึ่งพ่อเป็นอังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
แม่เป็นพี่สาวผม
ครับ
หลานสาวผมมาตอนนี้อายุ15 16
โอ้ก็กำลังวัยรุ่น
พ่อแม่ผม70
อืมอืม
เวลาอยู่ในบ้านเนี่ยครับ
มันสาม
พี่ลองเดาว่าเราคุยเรื่องอะไรกัน
เออสาม gen เลยเนาะใช่
ใช่
<laughs>
ไหม gen 10 gen 10กว่า gen 70อันนี้ท็อปประมาณ40ใช่ไหม
40
อ่า
มีหลายเรนจ์อายุ
ฮะฮะ
เรื่องบางเรื่องเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ความคิดเห็นไม่ตรงกันเลย
อืมอืม
ฮะ
เราไม่อยากบอกท้ายว่าคุยเรื่องการเมืองอย่างเงี้ย
<laughs> ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมน่าจะเป็นผู้ใหญ่ที่แบบฟังได้หมด
<laughs> อ่า
แล้วก็พยายามจะทำความเข้าใจ
ครับครับ
พยายามจะไปอยู่สนามเดียวกัน
อืมอืมมันเหมือนเราเกิดเราเออเราเติบโตมาในบ้านที่มันดูหลากหลายหลากหลายช่วงวัย
อย่างเงี้ยฮะแล้วก็เล่นไปด้วยกัน ใช่ผมก็เลยอยากจะเป็นคนแก่แบบเฟี้ยวๆอ่ะไม่ใช่เป็นคนแก่แบบที่ฉันถูกเสมออ่ะ
อืม อ่า
แล้วเด็กทุกคนอายุต่ำกว่าต้องมาฟังเราคนเดียว
ฮะฮะ เออเออ
ผมว่าไม่อะผมอยากจะเป็นคนแก่ที่แบบเฮ้ยสมมุติว่าคุณใส่อะไรอ๋อ
ครับ
Supreme เหรอเป็นไงอ่ะทำไมมันเจ๋งอ่ะ
อ่า อ่าเออ
เฮ้ยไหนลองเอามาใส่บ้างดิอะไรเงี้ยสมมตินะ <laughs> ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
อ่า อ่า ครับครับ
หรือว่าถ้าเกิดเราสามารถทำเงินได้ตามเป้าที่เราคิดไว้อย่างเงี้ย
ครับ
ผมกับนุ่นสองคนอาจจะแบบลอง ขับรถสปอร์ตเปิดประทุนดูบ้าง
เออเออดูมันเป็นไงใช่ไหม
<laughs> ไม่รู้อ่ะแต่เราก็คิดว่าน่าจะเป็นคนแก่ที่ทันสมัยแล้วก็อยู่กับโลกในยุคนั้นได้
เออ อืมอืม ยุคหน้านะมันเหมือนแบบคนเป็นคนแก่ที่ใจกว้างเปิดใจยอมรับเนาะอืมนุ่นล่ะนุ่น
อืม ก็คล้ายๆกันนะคะ
อืม
นอกจากที่คิดว่าตัวเองจะชิลแล้วเพราะว่าเกษียณ55 <laughs> ก็ยังไม่แก่มาก
ครับ เอ อ
ยังโหเดี๋ยวนี้
<laughs> ที่จะ
<laughs>
สาว
ไปเที่ยวเที่ยว
โอ้ยเดี๋ยวนี้ 55ไม่แก่แล้วนะ
ใช่
ก็คิดว่า เราอยากเป็นคนที่ เหมือนเป็นตัวเชื่อมของคนที่หลากหลายเจนให้คุยกันอ่ะเพราะนุ่นรู้สึกว่านุ่นโตมาในแบบเราเป็นเหมือนเจนกลางๆอะเนาะที่เราจะเจอแบบความคิดของคุณพ่อคุณแม่ที่ค่อนข้างจะแบบ
อืม อืมอืม
อนุรักษ์นิยม
ครับ
แล้วเราก็เจอความคิดของเด็กอย่างเช่นน้องๆน้องๆในออฟฟิศที่เพิ่งจบมาเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่งแต่เรารู้สึกว่า
รุ่นใหม่ๆอืม
ต่างคนไม่ได้ว่ามีใครผิดอ่ะ
ครับ
มันแค่เห็นในมุมมองของตัวเองเราแค่เราชอบของการที่แบบจูนกันสิ
อืม ครับ อา
คุยกันสิ
อืม
เพราะเรารู้สึกว่าการคุยหรือการจูนกันอ่ะมันคือการอยู่ด้วยกันเราโตมาในครอบครัวที่มีความหลากหลายแล้วรู้สึกว่าถ้าการจะอยู่ด้วยกันคือการต้องแชร์กัน
ครับ อืม อืมอืมอืม
มันไม่ใช่ต้องบอกว่า
ใครถูกใครผิด
ใครเป็นใหญ่
อา
เป็นใหญ่ตามอายุหรือเป็นใหญ่ตามจำนวนเรารู้สึกว่ามันต้องแค่แชร์เราชอบการแชร์เราก็อยากเป็นคนแก่ที่แบบ
อืม ครับ เนาะ
ทุกคนมาเปิดใจนุ่นอาจจะชอบเพราะว่า นุ่นพอนุ่นเป็นนักแสดงด้วยค่ะมันทำให้นุ่นอ่ะ
ครับ
มีทัศนคติที่เปลี่ยนไปจากเดิมเมื่อก่อนเป็นเด็กเนิร์ดมาก
อืมอืม
เรียนก็เนิร์ดไม่สนใจโลกไม่สนใจใครแต่พอเป็นนักแสดงมันทำให้เราแบบต้องไปเข้าใจในตัวละคร
อืม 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 เจอคน เพราะมันอาครับ
ว่าทำไมเขาถึงพูดประโยคนี้
อา
ทำไมกลายเป็นแบบตัวร้ายทำไมถึงต้องพูดแบบเกรี้ยวกราด
อืม
ปมในชีวิตเขาคืออะไร
อืม
พอเราไปเจอศาสตร์นี้มาเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันคือชีวิตจริงนะคือถ้าเราเข้าใจคนอื่นมองในมุมที่เขาเป็น
ไป อา ครับ อา
สังคมมันจะสนุกมันจะได้อ่ะ
มันจะอยู่ร่วมกันได้ อา
อยากเป็นคนแก่แบบพี่ท็อปที่แบบใครอยากมาคุยกับเรา
ครับ อืม อืมขอบคุณท็อปกับนุ่นมากๆนะครับ
ยินดี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามมนุษย์ต่างวัยพอดแคสต์ได้ทาง YouTube Facebook และเว็บไซต์ของมนุษย์ต่างวัยรวมถึง Spotify และ Podbean นะครับ